ท่านผู้ชมครับ นี่ถือว่าเป็นมวยต้นกล้าครับ หรือว่าเมล็ดพันธุ์มวยไทยที่เรามีเพื่อสร้างสมนะครับ สร้างนักมวยรุ่นต่อไปนะครับ ไว้ประดับวงการมวยไทยครับ ทางด้านขวามือผมครับ เจ้าหยกเพชร ลีโอภูเก็ตไฟท์คลับครับ นี่นักชกจากจังหวัด นักชกมาจากไหนครับ
มาจากนครศรีธรรมราชครับ
นักชกจากนครศรีธรรมราชครับ นี่ถือว่ามาเวทีมวยป่าตองนี่ก็หลายไฟต์แล้วนะครับ เคยแพ้ที่ป่าตองไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยแพ้นะครับ ถือว่าเป็นนักชกที่ไร้พ่ายสำหรับเวทีมวยป่าตองครับ วันนี้ชกกับคู่ชกที่ดูรูปร่างและน้ำหนักชั่งกันเมื่อเช้านี้ ไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบ
ครับ
ไม่ต้องลดแม้แต่หยดเดียว
ครับ
เพราะความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์วันนี้จะสู้กับเขา
100% ครับ
100% ครับ คิดว่าจะใช้ส่วนไหนของร่างกาย หมัด เท้า เข่า ศอกนะครับ เอาเก็บเขา
ครบเครื่องครับ
ครบเครื่องนะครับ คิดว่าวันนี้จะชนะน็อกหรือว่าชนะคะแนน
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนนะครับ เอาละครับ ทางด้านหยกเพชรบอกว่าวันนี้ชนะคะแนนอย่างน้อยนะครับ มาทางด้านนักชกจากสงขลา ปาดังเบซาร์ไหมครับ
ใช่ครับ
นักชกจากปาดังเบซาร์ก็ชื่อเจ้าปาดังนะครับ ไม่เคยมาต่อยที่เวทีมวยป่าตองมาก่อน
ไม่เคยครับ
ความรู้สึกวันนี้ถ้าต่อยกันที่ป่าตองนี่ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นนะ เขาต่อยที่นี่บ่อย กลัวไหม
ไม่ครับ
ไม่กลัวนะครับ
ไม่กลัวครับ
เคยเห็นฝีมือของทางด้านหยกเพชรไหม เคยดู
เคยดูครับ
เคยดูนะครับ คิดว่าสู้ได้
สู้ได้ครับ
จะใช้ตรงไหนชนะเขาอะ
ใช้แข้งครับ
ใช้แข้งนะครับ อ๋อ เป็นมวยจังหวะเตะแข้งครับ เก็บทางด้านหยกเพชรได้แน่นอน พกความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์วันนี้ มาจากปาดัง
100% ครับ
100% นะครับ เอาเลยครับ ทั้งคู่เป็นคู่สุดท้าย แต่ว่าเป็นมวยเล็กมวยเด็กก็จริงครับ ถือเป็นมวยต้นกล้า ที่จะต้องส่งเสริมกันต่อไปครับ สำหรับมวยป่าตองครับ เราไม่เคยทิ้งมวยไทยครับ ไม่ว่ามวยเด็กครับ